โอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคนนะครับผมแม่ทักทายนะครับ
โอ้
อ่ามื้อนี้ได้เมนู อ่าจากเห็ดแจ่วป่นใน
ใส่เกลือน้ำก่อนลูกตัวนี้
นางจักจั่นครับ เขาฮ้องไอ้แจ่วจักจั่นคล้ายๆแจ่วกุ้งอะไรพี่น้อง แต่ว่าเขาจะเฮ็ดแจ่วไอ้ จักจั่นอ่อนนะครับผมเป็นนางเพิ่นนะครับผมใส่ผงนัวใส่เกลือลงนะครับผม
เอาบัดบัดเทื่อตัวบ่ได้ป่นมันสิบ่แซ่บลูก
แม่ หรือว่าถ้าใครอยากแยกออกไปป่นต่างหากหรือต้องปรุงรสเพิ่มก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมาบาดนี้มาเบิ่งทำแม่ตำครับผม
ป่นแล้วได้บัดนี้
<laughs> ต้มป่น
ว่าห้ามสิกินเผ็ดอยู่บ่เอาบดอยู่บ่นี่
บ่ต้องเผ็ดแห้งครับแม่แม่นครับ
เอาไว้กลับเอาเนาะ
อืม
พริกสดต้องคั่วได้ลูก
พริกสดครับ คั่วคั่ว
เออมันบ่แม่นมันกีบนี่บ่ลูก
บ่เป็นหยังครับ อันนี้ครับคั่วเกลือแล้วก็ผงนัวนิดหน่อยนะครับผมอันที่ผมถ่ายให้เบิ่งตอนแม่แม่ปรุงนะครับ นี่ ตำจักจั่นอ่อนนะครับผม คือการก็เจียวกุ้งแหละครับคล้ายๆกันแต่ว่ามันสื่อคนละสื่ออันนี้มันเป็นจักจั่นอ่อนนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ซิมมันก่อน ถ้ามันพอดีแล้วเราก็บ่ใส่หยังอีก อืมจางน้อยหนึ่งลูก
จางบ่ครับ
จางแล้วก็ใส่ผงนัวจักน้อย
อืม น้ำปลาร้านะครับผม
โอเคนี่ได้ลูก
ครับเฮ็ดแจ่วซื่อๆนะครับพี่น้อง
อืมเขาใส่เกลือไปแต่แรกแล้วเด้
ครับ คล้ายๆว่าเขาสิเฮ็ดแจ่วจ้ำเพิ่มอะนะครับ อืมพู้นนะ สีสันเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ยพู้นนะ อู้ ไปพี่น้องไป บาดนี้ ไปแซ่บๆกันเลยครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผมมาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้องกับเมนูแซ่บๆคือเก่า มาพี่น้องมามื้อนี้ได้กับข้าวบ้านๆนะครับผมแนวกินบ้านๆมื้อนี้ สิมีอ่า นางจักจั่นนะครับผมนี่นางจักจั่นนางอ่อนเพิ่นนะครับพี่น้องแล้วก็ อ่าฮวกนะครับผม ห่อหมกฮวกเพิ่นว่า <laughs> บ่อยากยกสูงปานใดฝั่งนี้จะเป็น อ่าหมกฮวกนะครับผมฝั่งนี้จะเป็นอ่าแจ่วแจ่วไอ้จักจั่นอ่อนนะครับผมอ่าคล้ายๆบ้านผมฮ้องป่นป่นจักจั่นอ่อน แต่บางหม้องเพิ่นก็ฮ้องแจ่วนะครับผมแจ่วป่นคือจั่งเพิ่นฮ้องแจ่วกุ้งนะครับผมบางคนก็อาจจะฮ้องแจ่วจักจั่นอ่อนใครอยากกินอยากชิมนะครับผมก็ทักมาในเพจบ่าวแดงได้นะครับผมอ่าอันนี้ก็มีนะครับผมสินค้าเป็นของบ่าวแดงนะครับผมอันนี้ก็มีฮวก <laughs> บอกไว้ก่อนเพื่อพี่น้องอยากกินอาหารอีสานแนวกินบ้านเฮานะครับผม มีนะครับผมมีอ่าบริการนะครับผมให้พี่ให้น้องเพื่ออยากกินอยากชิมเนาะ ผู้ไปเพื่อนไปเหตุการณ์เหตุงานนะครับผมลงฮวกก่อนเลยคำแรก อืม อืมสุดยอด อืม มึงรู้อันนี้ คักบ่ อืม เข้าท่า อืมแซ่บนี่ ออกมันๆแต่ว่ามีความหอม มีความหอมด้วยนี่ครับ อืม หอมกลิ่นของเพิ่นนั่นแหละ ที่ว่าหอมคล้ายๆกลิ่น หอมคล้ายๆกลิ่นไม้นะครับ อืม บ่ได้เผ็ดเฮ็ดเผ็ดแรงปานใดตัวนี้ อืมเกลืออ่อน โอ้ยฮวกมีแต่ตัวงามๆครับ ใกล้สิฮอดเมษาแล้วบัดนี้ครับ มีนาแล้วครับ ปีหนึ่งปีหนึ่งก็คราวเดียวนะครับ พี่น้อง แค่เมาลูกโดดครับ อันนี้มะมะระน้อยแม่ปลูกเอง อืม หมกฮวกนี่ก็เข้าท่าครับ งาม แกงก็ได้แต่ว่าผมคิดอยากกินหมก <laughs> หอมหอม ห่อหมกฮวกเพิ่นว่า แล้วครับ บางคนก็ บ่ได้กลับมาปีใหม่ก็กลับมาสงกรานต์เนาะพี่น้องเนาะเอาบุญครับ อีกประมาณ เดือน ประมาณเดือนหนึ่งได้กลับแล้วครับ ไอ้ รดน้ำ รดน้ำดำหัว ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่า อืมคักคัก บางคนกลับมาปีใหม่แล้วก็กลับมาอีก <laughs> กลับมาแล้วกลับมาอีกแม่นบ่ครับบ้านเฮาเนาะพี่น้อง กลับมายามใดก็มีความสุข อบอุ่น กลับมาเทศกาลยามใดโอ้ย คือหยุดน้อยแท้พุ่นล่ะ กำลังม่วน อืม ตกเป็นโตก็มีครับ โตแก่เพิ่น ถั่วแม่เพิ่นปลูกเองหวานๆครับ มันถั่วเอารดน้ำคู่มื้อนะครับ สงกรานต์แล้วก็ยาวแล้วบาดนี้ครับ ปีใหม่พุ่นละบาดนี้ <laughs> อืม บ่าวแดงก็สิบเอ็ดปีมาได้ครับพี่น้อง เฮ็ดงานโรงงานนะครับ ก็ว่าเหิงอยู่ครับ เข้างาน สองพันสิบเอ็ด ออกงาน สองพันยี่สิบสอง ครับครับหมกลูกฮวกเลยครับ หอมแซ่บ หลายอย่างเลยครับเฮ็ดงานนี่ หนึ่ง บางเทื่อไอ้ งานมันบ่หนักเนาะครับ งานบ่หนัก บางเทื่อน้องๆก็เข้ามาปุ๊บ รุ่นพี่ที่เฮ็ดงานก่อน เด็กน้อยมันคิดหลายครับ พนักงานใหม่คิดหลาย คิดหลายหมายถึงว่า ให้คำแนะนำไปแล้วภายใน ใจบ่อยากสู้ทอดครับ หมายถึงอย่างเช่น บรรจุยากจังซี้ครับ ผู้บางคนมาอยู่มาหลายปีแล้ว ยังบ่ได้บรรจุจักเทื่ออยู่เพิ่นว่าครับ เด็กน้อยยามบ่ได้บรรจุก็หนีอะ <laughs> แต่จริงๆเพิ่นก็มีระเบียบนั่นแหละครับ มีขั้นมีระเบียบของเพิ่นอยู่ เด็กน้อยบัดคิดหลาย ย้านหนีซ้ำเอาไปเอามา <laughs> เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังมีเวลาของมันครับ อยู่ไปเดี๋ยวมันก็ให้บรรจุเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ สู้ๆไปครับซุมื้อนี้ หางานยาก อันนี้ก็แซ่บ แต่ว่ามีหลายอันแซ่บโพดมื้อนี้ <laughs> หมกฮวกก็แซ่บครับ มันนัวหมกฮวกเลยครับ ครับ ออกมันๆใช่แล้วครับ ควรฝากพี่ฝากน้องนะครับผม กดไลค์กดแชร์บ่าวแดงนี่เด้อครับ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับบ่าวแดงเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้ขอให้พี่ให้น้อง สุขภาพแข็งแรงนะครับผมเบิร์ดสุขสุคนนอนหลับก็ได้เงินหมื่นนะครับพี่น้องนอนตื่นก็ให้เงินหมื่นหายนะครับผมให้เงินล้านเข้ามาแทนที่นะครับผมแบมือก็ได้แก้วมณีโชติโทษให้ก็จะได้มาผ่านนะครับผมลาพี่และน้องไปเพียงเท่านี้ก่อนครับผมเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้สวัสดีครับ